อ่าวันนี้นะคะ เดี๋ยว ครูจะมาสอนเรื่องอากาศ ภูมิอากาศ เคยเรียนบ้างไหม
เคย
เคยเรียนใช่ไหมอ่าเดี๋ยวก่อนที่จะมาเรียนเรื่องภูมิอากาศ เดี๋ยวครูจะให้หนูหนูเนี่ยทำกิจกรรมก่อน โอเคไหม
โอเค
ทุกคนยืนขึ้น ยืนข้างๆของเก้าอี้ตัวเองอะค่ะ เอาที่สะดวกที่สุดนะคะ เดี๋ยวครูจะให้เต้น เคยเต้นเพลงอะไรบ้าง ไหนช่วยยกดูใครอยากเต้นเพลงอะไร เพลงอะไรที่เคยเต้น เคยเต้นไหม
แอปเปิ้ล
แอปเปิลไหนเต้นให้ดูซิ
แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมะละกอมะละกอมะละกอ กล้วยกล้วยกล้วย ส้มส้มส้มแอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้ม
อ่าเดี๋ยวครูวันนี้ครูมีเพลงมาให้ เคยได้ยินไหม ที่ว่าเพลงยืนแขนทางซองออกไป ได้ยินไหม
ไม่
ยืนแขนทางซองออกไปกำมัดไว้และสายเอวแรงแรงยืนแขนทางซองออกไปกำมัดไว้และสายเอวแรงแรงแล้วเราหมุนไปรอบตัว แล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมัดไว้สายเอวแรงแรงกำมัดไว้สายเอวแรงแรงอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวครูจะร้องเพลงแล้วก็ให้หนูเต้น ใครเต้นดีเดี๋ยวครูมีรางวัลให้ อยากได้ไหม อยากได้เป็นอะไรอะรางวัล
อยากได้เป็นอะไร
อ๋อเป็นอะไรก็ได้ดีมาก โอเคเอาเดี๋ยวครูจะร้องนะคะ เอาที่สะดวกเอาแรงๆ ถ้าไม่แรงครูไม่ให้นั่ง เอาแบบแรงๆ แล้วก็ถ้าใครร้องเพลงได้ร้องไปเลยดังๆ โอเคไหมคะ โอเค เอาสามสี่ยืนแขนทั้งสองไปกำมัดไว้และสายเอวแรงๆ ยืนแขนทั้งสองไปกำมัดไว้และสายเอวแรงๆ แล้วเราหมุนไปรอบตัว แล้วเราหมุนไปรอบตัวกำมัดไว้สายเอวแรงๆกำมัดไว้สายเอวแรงๆกำมัดไว้สายเอวแรงๆโอเคขอบคุณมากมากๆเอานั่งได้ เดี๋ยวเราค่อยรอต่อไปนะคะ โอเค